คลิปนี้อาจมีคำพูดที่หยาบคายต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม GTA SAN วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ล่าท้าผีที่เมือง ลอสซานโตสนะครับ เนื่องจากมีข่าวเลื่องลือกันมาอีกแล้วนะฮะว่ามีโรงแรม ที่เรียกได้ว่าแบบ ค่อนข้างเฮี้ยนเลยนะครับ คือถ้าใครที่ได้เคยไปพักเนี่ย ก็มีเสียงพูดต่อๆกันมา บอกว่าโรงแรมนี้คือแบบอยู่ไม่ได้จริงๆ คือใครที่ไปพักทีไรนี่คือเป็นต้องเจอดี จนต้องย้ายออกทั้งหมดนะ โรงแรมนี้มันจะเป็นโรงแรมที่เป็น เขาจะเรียกว่า Red Hotel หรือเป็นโรงแรมสีแดงนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ไม่น่าจะมีใครที่เข้าไปอยู่นะ เพราะว่าเจอดีกันทุกราย เดี๋ยววันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่า สิ่งที่เขาเลื่องลือกันมามันจะมีอยู่จริงหรือเปล่า ซึ่งต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้อยู่ไกลจากตัวเราณตอนนี้เลย มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นอะไรไหม นั่นแหละตรงนั้นเลยเนี่ยไอ้ตรงข้างหน้าเราเลย คือถ้าเป็นชื่อในเกมเนี่ยมันจะเป็น Jefferson Motel คือสาเหตุที่เขาต้องใช้คำว่าโมเทลนี่คือ น่าจะเป็นการหลีกเลี่ยงคำศัพท์ที่มันตามความจริงนะอะไรประมาณนั้น คิดว่านะ อันนี้คือผมมั่วเอา แต่ผมไม่รู้ว่า มันสามารถปรับเวลาได้หรือเปล่าอ่ะไม่สามารถปรับเวลาได้ชิบหายชิบหายละชิบหายละ คือแบบ เราจะไปกลางวันแสกๆอย่างนี้เลยเหรอ มันก็ไม่ได้ปะ ซึ่งมันก็ต้องไป save ก่อน ซึ่งจะไป save ก็ไม่ได้อีก เพราะว่ามันต้องทำภารกิจก่อน โอ้ตายละ คุณป้าขอยืมรถหน่อย พี่ชายคนนี้ก็ได้ ลงมานี่เวนลงไป ขอยืมรถหน่อยดิ เดี๋ยวไปขี่ทัวร์สักนิดนึงก่อนละกัน เพราะว่าเพิ่งเข้าเมืองมา ตอนนี้ผมเพิ่งกลับมาจาก ต่างประเทศนะ เพื่อจะมาพิสูจน์ โฮเทลแห่งนี้แห่งเดียวเลย คือบินข้ามประเทศมาเพื่อที่จะมาพิสูจน์ว่าไอ้เรื่องลี้ลับไอ้เรื่องที่เขาไปพักโรงแรมแล้วเขาไปเจอดีกันเนี่ย มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า เขาเจอจริงหรือเปล่าไง ผมก็เลยอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง คือถ้าเข้าไปตอนกลางวันเลยเนี่ยมันจะเป็นอะไรไหม มันจะได้ไหม นี่ โอ้โห อันนี้คือ ให้ดูสภาพด้านหน้าก่อนเลย เดี๋ยวลงจากรถก่อนละกัน หน้าโรงแรมเนี่ยทุกคนจะสังเกตได้ว่า ไม่มีรถจอดแม้แต่คันเดียว คือนี่ก็เป็น อีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกได้ว่า มันน่าจะเป็นเรื่องจริงจากที่ มีคำเลื่องลือต่อๆกันมา ซึ่งเดี๋ยวจะเดินสำรวจภายนอกก่อนละกันเพื่อให้ เวลามันในเกมมันเดินไปจนค่ำนะเอาจริงมันก็ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวเราทัวร์ภายนอกก่อนละกันภายนอกนี่แบบ เรียกได้ว่าเหมือนจะดูใหม่นะเหมือนจะดูดี แต่ด้านในเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นสภาพหน้าตายังไงนี่ฮะมากับตัวละคร CJ มาลุยคนเดียวเลย อันนี้ก็เป็นช่วงยามเย็นละ ผมรู้สึกว่าถ้าเราจะเข้าไปตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะอันนี้สักเท่าไหร่มันต้องรอให้มันมืดกลัวว่ามันจะแบบสัมผัสไม่ถึงต้องรอให้มันมืดก่อนโอเคมาเดี๋ยวผมจะทำการ เปลี่ยนเวลาโอเค set time มันต้องไป time change แล้วก็ set time โอ้โหนี่ ค่ำของแท้ดูพระจันทร์สักก้อน บอกเลยว่างานนี้ ไม่เจอดีไม่รู้จะพูดยังไงละ นะเข้าไปเลยดีกว่า โอ้ย ตื่นเต้นตื่นเต้นนี่มาครั้งแรกเลยนะเนี่ยเฮ้ย ผมไม่ได้กดเดินเองนะอันนี้คือมันเดินมาที่ตู้น้ำเองมาทำไมก่อน เฮ้ย
โอชิโอ
ฮะ โคซิโยวาซันเด พีนพูดอะไรวะ เฮ้ย อันนี้คือแบบ กูเพิ่งเข้าบ้านเพิ่งเข้าโรงแรมมาแบบมึงเล่นกูตั้งแต่หน้าประตูเลยเหรอกูถามจริงเฮ้ย
Stay here
ไอ้ผีเวน
forever.
เมื่อกี้มันพูดว่าอะไรนะมันพูดว่า stay here หมายถึงว่า อยู่ตรงนี้อยู่ที่นี่นะอะไรประมาณนี้โอเค อันนี้ผมเพิ่งเข้ามาโรงแรมนี้ครั้งแรกเลยนะผมมันก็จะแบบกลัวๆนิดนึงนะ มันชอบจัมป์สแกร์นะ โหดูตรงตู้นี้ทำไมมันมีรูปผู้หญิงอย่างนี้ด้วย โหโคตรน่ากลัว เสียงแบบ โอ้ my god เสียงเพลงคนละเฮ้ย ไอ้เหี้ยเด็กเวนเอ้ยขออภัยในคำหยาบด้วยครับ มันโอ้เจอจังๆเลยเพิ่งจะเข้ามามันเล่นซะแล้ว ในตัวมอดตัวนี้เขาบอกว่าการที่เราจะ ฆ่าผีได้เนี่ยก็คือมันให้เราฆ่าผีแหละอารมณ์ประมาณนั้นคือเราต้องเอากล้องเนี่ยที่เนี่ยผมหยิบอยู่ในมือเอาไปถ่ายผี แล้วผีมันก็จะเหมือนกลัวแฟลช อารมณ์ประมาณนั้น เฮ้ยรองเท้าใคร มึงสลับมุมเอ้ย ตกใจหมดเอ้ย มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอมันชอบทำฉากจัมป์สแกร์ ขนคิงลุกว่ะ โอเค ในห้องนี้มีอะไรโอ้โหห้องคือแบบเละเทะมากเลย มันอยู่กันยังไงวะเนี่ยเสื้อผ้ากระจัดกระจายไปหมด ในห้องนี้คือก็เป็นห้องพักธรรมดาทั่วไปเนาะ ถามว่าผมกลัวไหมตอนนี้ก็แอบกลัวอยู่บ้างเฮ้ย Skibidi Toilet Skibidi โดบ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  yes yes Skibidi โดบ yes yes need need เพื่ออะไรวะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยว ทำไมมีคนเปิดไฟในโรงแรมนี้มันแปลกๆนะโรงแรมมันควรจะมืดปะเอาจริงแต่มีคนเปิดไฟในโรงแรมนี่คือ มันต้องมีคนอยู่แน่เลย เราต้องไปตรงไหนเดินไปทางนี้เอ้ย ทำไมจอดำ ทำไมจอดำ พ่อ พระ นี่โดนไปหนึ่งที เอาอีก เฮ้ยผีเวน โอ้โห มึงจะกรีดทำแปะมึงทำไม ถ่ายรูปมัน ถ่ายรูปมันนี่ เฮ้ยมันกัดคอผมนี่ผีหรือแวมไพร์ เอาอีกไปหนึ่งช็อตเอาอีกหนึ่งช็อต เอาอีกหนึ่งช็อตเฮ้ย อย่าตามเข้ามานะ อย่าตามเอาอ้า มึงจะร้องทำแปะอะไร เฮ้ยมันขี่คอผมมึงผีอะไรกันแน่มันกระสือหรือเปล่าเนี่ย ดูมันดูมัน นี่ไงช็อตหนึ่งเขาให้ เฮ้ย นี่เนี่ยเอาไป ขายมันอีกนี่ถ้ามันร้องอย่างนี้แสดงว่ามันต้องเจ็บตัวแน่เลย โอ้โห อะไรอะไร วิ่งวิ่งขึ้นชั้นบนก่อนวิ่งขึ้นชั้นบนก่อนเฮ้ยมันหายไปแล้ว มันยังอยู่นี่หว่ามันยังไม่ได้หายไปไหน เอาไปกินซะเอาแฟดกูไปกินโอ้ย มันเอาอีกแล้ว เอาไปหนึ่งช็อต โดดโอ้ผีโดดลงบันไดเอาไปอีกหนึ่งช็อตอย่านะอย่าโดนขี่คออย่าโดนขี่คอฉันไม่ชอบสิ่งนี้ เอ้ยมันมาอีกแล้ว ตามไม่เลิกตามไม่เลิกเมื่อไหร่มันจะตายอ่ะทำไมมันตายยากจังผีตัวนี้ เป็นผีเด็กครับ เหมือนว่ามันจะหายไปแล้วนะ หายก็เหี้ยไปโผล่ตรงนี้ โอ้ my god ถ่ายไกลไม่ได้ต้องถ่ายระยะนี้เท่านั้น นี่มันล้มมันล้มแชะมันอีกเอ้ยมันหันมามองหน้าด้วย <laughs> เมื่อกี้มันหันมามอง นี่แหละ เฮ้ย หันมามองหน้าอีกไหม อุ้ยอ่ะเราลองยืนให้มันนี้มันจะทำอะไร อ่ะมันจะทำอะไรอ่ะอ๋อมันมาจกเราเว้ย <laughs> ผีเวน ลุกขึ้นมา เอาไปอีกหนึ่งช็อตมันไม่เป็นไร ระยะนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตโอ้โห ทำไมโอ้โหมันกรอบผมไว้ผมวิ่งไม่ออก ผมมาจากทางไหนวะ น่าจะทางนี้ปะ เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โหมันโดดขี่คอมันโดดขี่คอคนเด็กเวน
โตชิโอ
อ้าวเฮ้ย มันคนละ
He's not coming back.
เฮ้ย เสียงใคร เสียงใครมาค้างแถวนี้ โอ้โห ผมนี่ อ้าว อันนี้คือ เราฆ่าผีได้แล้วใช่ไหม อันนี้คือเราฆ่าผีได้แล้ว โอ้ my god เราไม่เจออีกแล้วใช่ไหมคือหมดแล้ว เดี๋ยว ลืมไปว่ามันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะผีมันมีไอเด็กผมสั้นอีก อย่างนี้เล่นแล้ว ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โห
โตชิโอ
ปวดฉี่อยู่ปวดฉี่ก็ไปเข้าห้องน้ำสิแล้วมาบอกกูทำไม ฮะ คือเราต้องตามมันไปใช่ไหมเนี่ย มันขึ้นตรงเนี้ย คือทางออกอยู่ข้างล่างตรง exit ป้ายสีเขียวซึ่งมันยังไม่ขึ้นลูกศรแบบนี้เรายังออกไม่ได้ เหมือนจะต้องไปต่อ เหมือนจะต้องไปต่อแล้วกูมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ย ชิบหายละ เฮ้ยไฟดับ เฮ้ยพ่อตาย ขออภัยในคำหยาบด้วยครับ ทำไมจอมันมืดอีกแล้วไฟดับ นี่แน่โอ้โห ไอผีเด็กตัวนี้มันจะต่อยผมเว้ยทุกคน แล้วขยันปิดไฟด้วยนะประเด็นโอ้มองไม่เห็น โอ้โหตั้งการ์ดไว้ตั้งแต่ไกลเลยแชะเข้าหน้าให้ไอเด็กเวนมึงจะกรีดทำไมนักหนาฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหนได้บ้างเฮ้ยมันอยู่ตรงนี้มันตายหรือเปล่าวะ เฮ้ยมันมีหลายตัว มันไม่ได้มีตัวเดียวนี่หว่า นึกว่ามันมีตัวเดียวมันมาอีกตัวนึงนี่ นี่แหละเข้าให้จังๆตายไหม สองศพแล้วนะศพผี เฮ้ยมันมีอีกเหรอ วิ่ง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  ขอเข้าไปทางนี้ก่อน โอ้โหโคตรหลอนเดี๋ยว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย เอ้าแล้วก็ขยันดับไฟกูซะเหลือเกินชิบหายเอ้ย นี่แน่ถ่ายเขาให้อันนั้นไอผีเด็กนั่นไม่ยืนดู ผีบั๊กหรือเปล่าวะ มันยืนดูมันยืนจ้องกำแพง นี่แน่เอาให้หนึ่งช็อต แต่ผมจะเดินไปฝั่งนี้ดีกว่าไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน คือแบบ มันไม่ให้ไป มันบังคับตายตัวเอาต่อยมาดิต่อยมาดิ อยากจะไฟกับผีแบบนี้เอากล้องออกดิ เฮ้ยมันต่อย นี่สองตัว สองตัวมาโผล่มาโผล่มา นี่แน่ถึงแม้ว่าจะปิดไฟกูก็ถ่ายได้เฮ้ย ปิดไฟก็ถ่ายแล้วถ่ายรัวๆถ่ายรัวๆจังหวะนี้ ถ่ายรัวๆจังหวะนี้มันเยอะจังวะ โกชีโยปวดชีโย ออกไปหน้าระเบียงดีกว่า กูก็ถ่ายได้เหมือนกันถึงแม้ว่าไฟจะดับกูก็ถ่ายได้เหมือนกันแล้ววะมาดี อยู่ไหนเฮ้ยนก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 มังเอ้ย ไอเด็กเป็ดเอ้ย เอาไปหนึ่งช็อตโอ้โห มึงมาเยอะซะเหลือเกินผีเวรเอ้ยเมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ยเอา มันยืนจ้องดูเพื่อนมันตายเว้ย นี่ไง ลงไปนอนกับรากมะม่วงกับเพื่อนมึงนะไป ชิบหาย <laughs> ผีติดบั๊ก <laughs> ผีติดบั๊กอะไรวะเนี่ย เอ้า เมื่อกี้เสียงอะไรดังแขก เอ้ย นี่แน่ มึงจะกรีดอะไรนักหนาไอเด็กเวรเอ้ยโอ้โหมันมาตั้งนวมระยะประชิด มาให้หมดเลย คือแบบผมไม่รู้เรื่องราวประวัติของโรงแรมนี้เลยนะแต่คือตั้งแต่ก้าวเข้าประตูมาก็คือแบบ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยเจอมาสองตัวแล้วแต่แบบไอผีเด็กเวรนี่มันมาไม่เลิกเลยเมื่อไหร่ กลับได้ไหม เฮ้ยมันเดินเข้าไปได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ไปไม่ได้มันโผล่มาสองตัว เอาไปหนึ่งแชะ นี่แน่แตกสองสวยพี่สวย <laughs> นี่กูมาล่าท้าผีหรือว่ากูมาฆ่าผีวะเนี่ย ไหนมีอีกเปล่า อ้าวเฮ้ยโดนเฉยอะไรวะเนี่ย คือเมื่อไหร่มันจะหมดอะไม่เข้าใจว่าทำไม มันมาไม่หยุดไม่หย่อนเลยเว้ย อ้าวเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ผมโดดออกมาตรงไหนเนี่ย เฮ้ยเราโผล่มาตรงไหนเนี่ย เฮ้ยทำไม